วันนี้เราก็จะทำการ primary vote ก็คือ
สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนทุกท่านนะคะเรียนท่านประชาประสบดีท่านประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยคุณนฤมล ธารณรงค์คุณอนุสราอย่างตรงนะคะอดีตสสทุกท่านทุกท่านค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่สสได้มาเยี่ยมเยียนทางพระประแดงเสาธงนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เคยไปนะคะแล้วเราอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะถือว่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะทีนี้ก็เป็นสสรุ่นเดียวกับท่านประชาพี่โจคือตั้งแต่เป็นสมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการของเราทำให้เพื่อไทยที่สู้ด้วยมือเปล่าพ่ายแพ้เขามีทั้งปืนทั้งกระสุนมีทั้งหน้าไม้มีทุกอย่างและวันนี้คือก้าวที่หนึ่งที่เราจะเริ่มต้นนะคะแต่ก้าวที่สองคือวันที่สามเมษายนที่จะถึงนี้พวกเราทุก
นั่นเดือนแล้วเนาะ เพียงแค่บอกว่า ฟรี ถามว่าแพ็กเกจเครื่องแค่สามพัน เข้าเงินมาซื้อ
ธานรงค์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตหกเพราะเดี๋ยววันนี้ทุกคน จะต้องได้ร่วมกันโหวตนะคะก็ได้ฟังอะไรมากมายกันไปแล้วนะคะจากหลายๆท่านที่เป็นหนึ่งใน คนที่จะต้อง
นะครับผู้ประสงค์ลงสมัคร รับเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งสมุทรปราการนะครับเขตหนึ่งเราก็จะมีตำบลไทยบ้านนะครับบางเมืองนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับพี่ๆก็ผ่านการเป็นสสกันมาทุกท่านแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมสิ่งที่ จะมาพูดก็ พูด ขอขอแรงใจนะครับว่าตอนนี้มาตอนนี้ก็ผ่านอะไรมามากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพร้อมที่จะ ดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าตลอดเวลาสี่ปีกับพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมานะครับผมนะครับเพื่อจะอยู่เคียงข้างกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับใน ทุกๆวิกฤตนะครับก็
เสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยผู้มาแนะนำตัวเมื่อกี้นะคะถ้าสมาชิกท่านใดเห็นด้วยให้ท่านเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในเขตสามกรุณายกมือขึ้นค่ะ เราเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยค่ะไม่เห็นด้วยก็เอาได้ไม่เห็นด้วยแต่ เขาเขาห้าเขตแปดสิบเอ็ดเขตเจ็ดสิบแปดแล้วก็เขตหนึ่งเขตหนึ่งยี่สิบสี่คนรวมเป็นเก้าสิบหกคนโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะใครเห็นด้วยกับว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขตหกคุณณฤมล ธานรงค์ยกมือขึ้นค่ะ ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ ใครเห็นด้วยให้ยกมือขึ้นค่ะ นับแล้วมือลง นับแล้วมือลงค่ะสองนายเกรียงเดชเข็มทองสามนายก่อแก้วพิกุลทองสี่ดำรงดำรงจิต บัญชีรายชื่อค่ะสิบเอ็ดนายจักรพงษ์แสงมณีสิบสองร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงสิบสามชานันนายชานัน
นายดนุพล ปุณกัน ลำดับที่ ยี่สิบสี่ นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา ลำดับที่ ยี่สิบห้า นายธนุศักดิ์ เล็กอุทัย
ที่โหวตได้เรียบร้อยและเสร็จสิ้นนะคะ ก็กราบขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่านขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ อย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวให้ ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนจะโหวตเนี่ยสมาชิกก่อนจะโหวตเนี่ยเรามาจากต่างถิ่นมาจากหลายเขตเลือกตั้งใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะรู้จักเขตหนึ่งอ่ะมาอยู่เขตหนึ่งอ่ะบางคนอยู่เขตเจ็ดก็อาจจะยังไม่รู้จักเขตสามอย่างเงี้ยก็เลยให้ว่าที่ผู้สมัครเนี่ยมาแนะนำตนเพราะว่าคุณจะยกมือโหวตคุณจะต้องเห็นว่าเอ๊ะเขาหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาก็มาร่วมสังเกตการณ์ก็เลยเรียนเชิญท่านว่าที่ผู้สมัครของสสสมุทรพรรคเพื่อไทยสมุทรปราการเนี่ยให้มาแสดงตนแนะนำตัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พรรคส่งมาแค่คนเดียวไม่มีไม่มีคู่แข่งก็คืออย่างเขตเจ็ดเป็นท่านประชาประสบดีก็มีท่านประชาคนเดียวค่ะ เขตหกก็คนเดียวเขตแปดก็คนเดียวเขตสามก็คนเดียวก็สามารถแนะนำได้ ค่ะ เออจริงๆเราทำแค่สี่เขตนะคะตามที่ ตามที่พรรคมอบหมายมาเนี่ยว่าเขตเจ็ดมีเอ่อมีเขาเรียกอะไรนะสามารถทำได้แค่สี่เขตตามที่พรรคเพื่อไทยแบ่งสรรมาว่าสมุทรปราการเราเนี่ยสามารถทำ primary vote ได้สองจุดก็คือเขตเจ็ด เขตเจ็ดทำเขตสาม อ่าเขตหกแล้วก็เขตเจ็ดเขตแปดค่ะแต่บาง